ตลอดระยะเวลา หกสิบห้า ปีที่ผ่านมา ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ในศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมุ่งมั่น บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียมทรงมีพระดำริก่อตั้ง ศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ เฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมุ่งหมายให้ศูนย์การแพทย์แห่งใหม่นี้ เป็นศูนย์การแพทย์ครบวงจร ที่ครอบคลุมการรักษาทุกโรค ด้วยการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ รวมถึงบุคลากรที่เป็นเลิศ เพื่อดูแลสุขอนามัยของประชาชน
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านมะเร็งที่ทรงตั้งขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับท่านเลยมีพระวินิจฉัยที่จะให้ขยายการให้บริการของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ท่านมีพระประสงค์ทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจึงเป็นที่มาของชื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลมีเครื่องมือที่ทันสมัยทัดเทียมต่างประเทศแล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ใช้ในด้านการเรียนการสอนของนักเรียนแพทย์ซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่ซึ่งพระองค์ท่านทรงริเริ่มตั้งขึ้นด้วยเหมือนกัน พระองค์ท่านตั้งพระทัยที่จะให้ทั้งแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดไม่ได้ดูแลคนไข้เฉพาะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บทางกายแต่ให้ดูแลเรื่องจิตใจของคนที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลจะเป็นคอนเซปต์ที่สำคัญของพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นคนมีฐานะคนชั้นกลางหรือคนที่ด้อยโอกาสได้รับการรักษาที่เหมือนกันเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ